สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีจากการเล่นเกมมาใหม่ล่าสุดนะครับถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเพียงแค่ สิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับก็มีวิธีการทำเงินอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับคลิปนี้นะครับมาแนะนำแอปหาเงินฟรีมาใหม่นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับถอนขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็ถอนสูงสุดอยู่ที่ ถอนขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาททุกคนขออภัยนะแล้วก็ถอนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับถอนเข้าบัญชีเพียงแค่ True Money Wallet แค่ช่องทางเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารนั้นไม่เป็นไรทุกคนเนาะให้เราถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ก่อนแล้วก็ค่อยโอนเงินอีกทีเข้าบัญชีของธนาคารของเพื่อนๆนะครับก็สามารถที่จะหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารได้แล้วนั่นเองนะครับก็นับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป ทรี Match นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับณตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับโอ้โหเยอะมากทุกคนเนาะอายุ สิบสอง ปีถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชัน ทรี Match ชนะเล่นไปหาเงินไปนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เราจะติดตั้งในส่วนของสมาร์ทโฟนต้องเป็น Android เท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ สามสิบ เมกะไบต์นะครับแล้วก็มีมีคนมารีวิวนะในส่วนของแอปนี้อยู่ที่ สี่พัน รีวิวได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้า ดาวเลยทีเดียวนะครับเต็ม ห้า ดาวได้อยู่ที่ สี่จุดเก้า ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะผมถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับและนี่นะครับก็ขออนุญาตนะครับผมนะโอ้โหดูเหมือนว่านะไม่ใช่คนไทยทุกคนเนาะในส่วนของรีวิวตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมดีกว่านะครับว่าจะมีคนไทยมาให้รีวิวหรือเปล่านะครับ Git Munder Top Bad อ่านี่ทุกคนนะก็มีแล้วทุกคนนะจากคุณอภิชาตินะครับประภาสวัสดิ์ขออนุญาตด้วยนะบอกว่าเป็นเกมเล่นง่ายๆได้ง่ายๆไม่เรื่องมากนะครับอยากให้ทุกคนมาลองไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ก็เล่นได้มาสนุกกับพวกเราและทีมงานใจดีครับอ่าแล้วก็นะครับอันนี้ก็จากคุณสมนึกสืบสิงห์บอกว่าเป็น แอปเป็นอะไรไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่าเวลาเล่นอยู่ดีๆมันก็ปิดอ่าแอปสิบนาทีเลยเวลาเปิดมันอีกทีนะก็ปิดอีกเวลาดูโฆษณานะเพิ่งเล่นใหม่ๆปิดแอปเฉยปิดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ปิดอีกนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นบั๊กแล้วทุกคนนะของเขาเนาะแล้วก็นะครับจากคุณศักดิ์สอนบอกว่าได้เงินจริงแต่ไม่ใช่ให้เล่นเกมหรอกให้ไปดูโฆษณา มากไปแอบบ้าไปแล้วนะครับอ่าจากคุณประทีปชดประยุนบอกว่าเกมสนุกเล่นง่ายสร้างรายได้ในยามว่างๆนะครับจากคุณนมสันจิบอกว่าถอนได้จริงรับมาแล้วใส่รหัสนี้ยิ่งได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็สุภาพพลนะบอกว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายถอนได้ไวมากนะครับอ่าก็นะครับถือว่าเป็นเกมที่ถอนเงินได้จริงนะครับถึงแม้นะเขาจะให้เราดูวิดีโอโฆษณาก็ตามนะครับผมนะปกติแล้วแต่ก็ บางทีก็ถ้าให้เราดูเยอะเกินไปก็คือมันก็เกินไปเนาะแต่เขาก็ต้องแต่เขาก็ต้องการหาเงินเข้าผ่านเข้าแอปพลิเคชันของเขาเหมือนกันด้วยการให้เราดูโฆษณานั่นแหละทุกคนเนาะก็ให้เรากดติดตั้งแอปนี้นะถ้าหากว่าคุณพร้อมที่จะลุยไปด้วยกัน หรือถ้าคุณพร้อมที่จะหารายได้ผ่านช่องทางนี้ ถ้าคุณไม่พร้อมก็ผ่านแอปนี้ไปก่อนได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เล่นแอปนี้อยู่นะเป็นยังไงกันบ้างนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับมีการถอนเงินได้เงินจริงหรือเปล่า หรือเล่นไปแล้วถอนได้แล้วถอนได้แล้วหรือยังก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้ ใครมีรหัสเชิญของตัวเองก็คอมเมนต์บอกกันเลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเชิญเพื่อนใต้คอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับโอเค มาเปิดแอปนี้กันเลยนะครับผมนะทรีแมทรับเหรียญนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการสอนเราก่อนนะเราก็กดตรงนี้ก่อนเขาว่าให้เราคลิกสามบล็อกที่เหมือนกันเพื่อกำจัดนะครับกดเข้าไปเลยและอันนี้ต่อและก็อันนี้ต่อปรากฏว่าบูมนะครับได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ คะแนนด้วยกันทั้งเป็นคะแนนสีเหลืองแล้วก็คะแนนสีเขียว ก็เหมือนกับแอปที่ผ่านมาแอปเกี่ยวกับกองของจับคู่รูปสัตว์รูปผลไม้นับรูปปลาพวกนี้นั่นเองนะครับผมนะกดเข้าไปเลยเนาะอันนี้ก็ เราก็ไปกดเกี่ยวกับถอนเงินเขาก็จะสอนต่อว่าการถอนเงินสีเขียวนะครับกดที่สีเขียวปั๊บนะการถอนเงินสีเขียวนั้นได้อะไรบ้างเนาะอันนี้ก็รับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับอ่าแล้วก็เขาก็จะบอกว่าการถอนเงินนั้นจะมาถึงภายในหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีนะคุณต้องลงชื่อใช้เวลาเป็นสามสิบวันด้วยกันนะครับก็คือว่าถ้าเราจะถอนเป็นเงินสีเขียวนะครับเงินสีเขียวคือตรงนี้นะครับผมนะเราต้องใช้เวลาสามสิบวันติดต่อกันเราถึงจะสามารถถอนเงินได้ซึ่งการเช็คอินนะหมายถึงว่าการทำภารกิจนะครับนี่ทุกคนเนาะภารกิจข้างล่างนี้นะครับถ้าเราทำภารกิจทั้งหมดเสร็จสิ้นก็ถือว่าเช็คอินไปแล้วหนึ่งวันนะครับตรงนี้เนาะต้องเช็คอินให้ครบสามสิบวันด้วยกันถึงจะสามารถถอนเงินนี้ได้นะส่วนเหรียญที่สีเหลืองก็คือเรานะครับต้องหาเหรียญสีเหลืองหรือเหรียญเหรียญสีส้มนะอันนี้เนาะให้ครบ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญด้วยกันถึงจะสามารถถอนได้อยู่ที่สิบบาทนะครับสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลยเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ถอนอยู่ที่เข้าบัญชีของ True Money Wallet เพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับก็อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการสร้างรายได้ก็คือเป็นการหาเหรียญสีเขียวกับหาเหรียญสีส้มแล้วกันนะที่ผมจะเรียกเนาะมาที่กิจกรรมก่อนเลยนะแล้วก็มาที่คำว่าคำเชิญนะครับ หลังจากที่เรากดที่คำเชิญนะครับให้เรามากรอกรหัสเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลห้าร้อยเหรียญก่อนนะครับก็ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เรากดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับพิมพ์คำว่า หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง แปด สาม สาม หก นะครับพิมพ์รหัสนี้คนจะได้รับอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญสีเขียวได้เลยนะครับผมนะก็ใครใส่ก็ต้องขอบคุณมากๆเนาะมีรหัสของเพื่อนใส่ของเพื่อนไปก่อนแต่ถ้าไม่มีค่อยใส่ของผมได้เลยนะครับอ่าแล้วก็นะครับเรามาดูวิธีการที่เราจะหาเหรียญกันนะครับหนึ่งเลยคือจากการที่เราเล่นเกมนะครับแล้วก็ หารูปภาพที่มันตรงกันนะครับสามรูปนะแล้วก็ให้ระบบมันกำจัดไปนะครับจากนั้นก็จะมีเด้งแบบนี้ก็คือรางวัลที่เราจะได้รับมาอันนี้เป็นรางวัลของเหรียญสีเขียวให้เรากดคำว่ารับทันทีแล้วก็จากนั้นมีวิดีโอขึ้นเข้ามาแบบนี้ให้เราวิดีโอให้เราดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับตรงนี้เนาะเราก็จะได้รับในส่วนของรางวัลเหรียญสีเขียวแบบเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็รอให้มันขึ้นกากบาทนะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่ละนะรอให้มันขึ้นกากบาทนะครับผมนะเราก็จะได้ปิดไปนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับปกติก็มันก็ใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีเลยทีเดียวตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับน่าจะยังไม่มาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราอ่านมาแล้วทุกคนนะกดกากบาทปิดไปเลยนะครับทีนี้เราก็ได้รับคะแนนสีเขียวไปนะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับเราก็กดกากบาทปิดไปได้เลยนะแล้วก็มาผสมต่ออ่ามาเรียนต่อนะครับให้ได้ก็คือสามรูปภาพขึ้นไปนะครับตรงนี้นะโอเคทุกคนนะทีนี้ก็เราเมื่อเราผ่านด่านนะครับเราก็จะได้สุ่มในส่วนของเหรียญสีส้มต่อนะครับให้เรากดคำว่ารับทันทีด้วยการรับชมวิดีโอแบบเมื่อกี้เลยนะครับพอเรารับชมเสร็จเราก็มาดูว่าเราได้รับไปกี่เหรียญนะครับ โอเคทุกคนนะครับทีนี้เราก็มาดูกันว่าผมได้รับไปกี่เหรียญนะครับ แต่แน่ๆได้รับมาอยู่ที่เก้าสิบสามเหรียญด้วยกันนะครับและก็ถ้าเราอยากได้รางวัลสองเท่าให้เรากดดูวิดีโอไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมขอไม่เอาแล้วกันเนาะทีนี้นะครับเราก็ไปดูกิจกรรมแบบของเมื่อกี้เลยนั่นก็คือกิจกรรมการเช็คอินเจ็ดวันนะเช็คอินวันนี้ได้รับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญสีส้ม พรุ่งนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเมื่อเดือนนี้ก็สองร้อยเหรียญนะครับจนครบเจ็ดวันรับไปแปดร้อยเหรียญเลยทีเดียวนะครับให้เรากดคำว่าลงชื่อแล้วก็ระบบก็จะส่งเหรียญให้กับเราอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันด้วยกันนะครับมาทำภารกิจต่อนะครับภารกิจนี้คือการทำภารกิจของเมื่อกี้คือจำกัดให้ครบสิบอันเนาะก็คือเล่นเกมเมื่อกี้แหละเนาะแล้วก็ดูวิดีโอให้ครบสิบวิดีโอก็จะทำภารกิจทั้งหมดสำเร็จนะครับแล้วก็รางวัลนี้คือเป็นภารกิจเพิ่มเติมก็คือเป็นภารกิจของการสะสมคะแนน จี เอส พี นะครับคะแนน จี เอส พี ก็จะนำไปแลกเป็นเหรียญสีส้มได้นะครับหนึ่งร้อยสิบ จี เอส พี เท่ากับอยู่ที่ สามพัน คะแนนสีเขียวเยอะเลยมากเลยนะครับตรงนี้เนาะเราก็หาจากการที่เราเล่นเกมนะครับอย่างเช่นเกม Subway Endless นะครับก็มาดูอันดับนะครับว่าอันดับใครอยู่อันดับไหนบ้างเนาะซึ่งเขาจะให้รางวัล จี เอส พี กับคนที่ติดอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถึงอันดับหกเท่านั้นเองนะครับอันดับหนึ่งรับไปหนึ่งร้อย จี เอส พี อันดับสอง แปดสิบ จี เอส พี อันดับสาม แปดสิบ จี เอส พี อันดับสี่ อันดับห้า อันดับหกรับไปคนละสี่สิบ จี เอส พี ด้วยกันนะครับทีนี้นะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งวันที่เขาจะประกาศผลเราก็หนึ่งวันยี่สิบสามชั่วโมงก็คือประมาณสองวันแหละเราก็มาเล่นกันเลยนะครับ มาเล่นเพื่อว่าให้ติดอันดับก็พอนะอันดับหนึ่งในหกก็ยังดีนะครับผมนะอ่ะมาดูกันว่าตาที่หนึ่งนะผมจะทำได้ดีมากแค่ไหนกันเชียวนะครับ ทีนี้ก็เราก็สะสมแล้วนะครับในส่วนของเหรียญทั่วไปนะเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็รับไปนะครับ อันนี้ก็โอ้โหสไลด์ไปเรียบร้อยแล้วทุกคน อ่า อันนี้ก็ผ่านไป สิบหก ด่านแล้วนะครับ กระโดดไปเลย ยาวๆไป ยาวๆไป ยาวๆไปนะครับ แล้วก็รับตัวแม่เหล็ก แล้วก็กระโดดไปครั้งหนึ่งกระโดดแล้วก็หลบหลีกอ่า แบบนี้เลยทุกคนนะ อ่า แบบนี้ทุกคนนะ เมื่อกี้เกือบแล้วแหละนะ ผมก็เกือบตายไปทุกคนนะ อันนี้ก็ผ่านไป สามสิบห้า แล้ว โอ้โห ได้เกาะเยี่ยมเลยทุกคนนะ ได้เกาะเอาไว้ในการชนนะครับ แบบนี้เลยทุกคนนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชนเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้เราเสียเวลานะครับ ในการชน อันนี้เกือบไปนะครับ อันนี้เกือบไป โอ้ย <laughs> เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้นะ อ่า เมื่อกี้เกาะก็หมดแล้ว กระโดดไปนะ ตอนนี้ผ่านไป ห้าสิบห้า แล้วนะครับ เราต้องทำอย่างต่ำอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ เราถึงจะมีโอกาสติด top ได้เร็วนะครับ ไม่ใช่ได้ ก็คือติด top ติด top ชัวร์นั่นแหละนะครับ เอ้าโห ชนไปเรียบร้อย สุดท้ายก็ตายไป เอาใหม่ทุกคนนะ โอ้โห โอ้โห ผมรีบไปนะครับ เอาใหม่นะครับ อีกตาหนึ่งนะ ตาสุดท้ายที่ผมจะเล่นนะครับ สามตาก็พอเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว สองตา ตาแรกก็ทำได้ดี ตาที่สอง อ่า ผมนั้นใจร้อนเกินไปนะครับ โอเค อันนี้ก็ สิบสาม แล้วนะครับผมนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อในส่วนของการหาเงินจากการเล่นเกมอื่นๆนะครับ หลบไป หลบไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะ กระโดดไป อ่า อันนี้ก็ยังดีนะครับ เมื่อกี้มันมีเยอะมากทุกคน เอ้า ไม่ทัน ไอ้เกือบ เกือบ เกือบแล้ว <laughs> เมื่อกี้เกือบแล้วนะครับ อันนี้ก็ สามสิบสี่ แล้วนะครับ หลบไป อ่า แบบนี้เลยนะครับผม หลบอีกครั้งหนึ่ง กระโดดจ้ำ จ้ำ โอเค สี่สิบสาม นะครับ ถือว่าทำได้ดีเหมือนเมื่อกี้แหละนะครับ กระโดดแล้วก็หลบไป โอเค บางทีนะครับผมหน้าจอของเรานั้นมันลื่นนะ ก็ทำให้แตกหัวแตกก็ได้เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นก็ก่อนจะเล่นนะครับ เช็ดหน้าจอให้ดีๆ โอ้ตายแน่นอน โอ้โห มันมีสิ่งกีดขวางเยอะเกินไปทุกคนเนาะ อันนี้ก็ทำคะแนนได้ดีอยู่ที่ หกสิบหก คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าติดอันดับหรือเปล่านะครับ โอ้โห ติดอันดับ สิบเอ็ด ทุกคนเนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นต่อก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ เป็นเกมหนึ่งนะครับที่ดีนะ เพราะว่ามันมีช่องทางที่เราจะหาคะแนนได้เยอะนะครับ อ่ะ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีแล้วในส่วนของ อ่า ในส่วนของกิจกรรมในส่วนนี้นะครับผมนะ เราก็ไปหาคะแนนอื่นๆจากการเล่นเกมแบบเมื่อกี้แหละเนาะ แล้วก็มาทำกิจกรรมพวกนี้ แล้วก็ อ่า อีกช่อง อีกช่องทางหนึ่งคือการเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้เป็นในส่วนของเหรียญสีเขียวอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญ ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานั้นใส่รหัสเชิญของเรานะครับ แล้วก็จะยังได้รับโบนัสต่อไปนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า เมื่อเรานะครับมี เมื่อเรานะครับผมมีในส่วนของอคะแนนนะครับ ครบนะแล้วกดตรงนี้เอาไว้ถอนเงินนะแล้วก็ไปกดถอนเงินตรงนี้เลือกจำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้แล้วก็ ถอนเงินได้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็ต้องเช็คต้องเช็คอินให้ครบสามสิบวันเนาะถ้าเราทำภารกิจไหนสำเร็จก็กดรับเลยทุกคนเนาะไม่ต้องรอช้านะครับกดรับไปเลยนะครับอันนี้ก็รับไปนะครับอันนี้ก็รับไปนะครับ โอเคนะครับก็เหลืออีกสองอันอันนี้คือการดูวิดีโอให้ครบสิบวิดีโอนะครับเราก็มากดรับได้เลยนะครับผมนะโอเคเนาะวิดีโอนี้นะครับก็มาแนะนำเพียงประมาณนี้เออลืมไปนะมีในส่วนนี้หีบสมบัติเนาะหีบสมบัติเรากดได้เลยนะกดที่หีบสมบัติเราสามารถสุ่มนะรับในส่วนของเงินสีรับในส่วนคะแนนที่เป็นสีเขียวแล้วก็คะแนนที่เป็นสีเหลืองได้ด้วยการกดเปิดเดี๋ยวนี้แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับผมนะ โอเควิดีโอนี้นะผมก็มาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่นะที่มีชื่อว่า ทรี Match นะเพียงเท่านี้เนาะก็สำหรับใครชื่นชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเล่นแอปนี้อยู่เป็นยังไงกันบ้างนะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ